สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับพอเบาฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าพี่น้อง นี่เบาฝนกับสาวเดือนพาพี่น้องเลาะเบิ่งเห็ดปัวครับผม เห็ดปวกจิกครับผม
โอ้ย
นี่ก็มาเห็นนะเด้อครับ จุดจุดนี้ก็ เกิดอยู่เนาะสาวเดือนกำลังขึ้นเนาะ
ค่ะ
นี่ครับเกิดอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่เด้อพี่น้องนี่ หลายดอกอยู่ครับผม
โอ้ยดีค่ะ
กำลังขึ้นครับผม
อืมคิดว่า
ขึ้นในบ้านแม่เก็บเลยเขาด้วย
ก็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 เหยียบ
อย่างฝนตกน้ำเด้พี่น้อง ลมก็มากจุ่มๆเลย เจ้าเดือนเก็บเห็ดแล้วพี่น้อง โอ้ยงัดเลยเจ้าเดือน ตาตัว
ดอกมันก็ว่าไง
มีใหญ่บ่
อืมยุ่งไหมวะ ยุ่งกัด เหยียบ
เหมือนทายากันยุงน้ำเด้ ไทยละเอียด
ค่อย
เจ้า มีใหญ่บ่มีหน่อย
บ่เหยียบมาเนี่ยดึงเขาอยู่
โอ้ยยุงกัดโอ้ยยุงกัด
เนี่ย เออ
ต่อเนื่องมาผม
ฮะ
ข้างล่างต่อนี้ดิเอาดิ ที่ระบอกนี่
เหยียบเหยียบมันแบบ โอ้ขาดขาดขาเว้ย ไปเย็บก็บ่ได้เย็บก็จะ
ลองหมดเด้อแต่ใส่ถุงมืออยู่ดอกมัน
เออเออถุงมือกับกัดสอดลืมไปตัวละ
บ่ หมดกัดเจ็บเลยครับหมดนี่
เอาอย่างนี้
อืมเป็นห่วงครับ
เอาอย่างเท่
เก็บหยาเลยครับหมดกัดพี่น้อง
อืม
กัดเร็วน้ำมันทะลุถุงมือปึ๊ด
อืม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 
นั่นนั่น
อืม
เก็บให้ไวเลยต่อเดือนปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดเออ
บ่ได้เร็วดอกความมัน
เออนั่นที่ไตไปแล้วนั่นตัวนึง
อ่า นี่กัดเก็บกันนะ
หมูกุมหมดพอดีที่ห้างเพิ่นที่
บ่ได้เห็นดีหรอก
มีหมดก็พี่น้องหมดหลายหน่อย ข้างล่างก็สุด
โอ้ยยุ่งอ่ะ
ยุ่งทั้งหมด
ปลาอย่างยุ่งหลาย
อยู่ป่าย่างตรงนี้ยุ่งอยู่แล้วป่าย่าง
เดี๋ยวเราไปหมด
กัดเจ็บผมไหม ตอนนี้คุณครับผม
อืมบ่ได้เอาตัว
โอ้โหดีสองสามสี่จุด
เหยียบ อีเหยียบ
โอ้ยดีเรื่องมันเหยียบเลยพ่อนี่ นี่ชุ่มชุ่มนี่
ตายไปเลย ตายไปเลย
นี่พี่น้อง นี่นั่นข้างงาใหม่อีก นี่เกือบถึงยุ่งครับผม ลองกิน
กำลังผลดี ดอกบัวใหญ่เด้อพี่น้องเฮ็ดนี่
เพิ่นก็ประมาณนี้แหละพวกกิ๊ก
เฮ็ดปวกเนาะ
โอ้ครับผมอีกด้วยสาวเดือนอุ้ยหลายดอกอยู่คุณทั้งเต็มเดือนล่างก็ได้ก็เดือนล่างก็ ต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ลงเนาะข้างล่างก่อนเนาะ อืม ว่าเฮ็ดนี่เป็นงามเพิ่นแล้วแต่แล้วแต่ดินเนาะ ดินหมดได้สมบูรณ์เพิ่นก็สิดอกใหญ่แน่เด้อครับผม โอ้มันไปข้างล่างกันครับผม แดดนี่ ตอนนี้ครับผม มันชุ่มนุ่ม
อืม
กำลังขึ้น กำลังโผล่
แม่ค่ะ
กำลังขึ้นจากดินก็มีกำลังโผล่กำลังโผล่น้อยนึงเนี่ยบ่เห็นก็มีทุกคน ไปเรื่อยเก็บ
ปากเลย ลองยุงกัดหน่อย
แต่ใบตองก็มีด้วยสองเทื่อน นี่นะ
โอ้ย
ไม่ครับมุนนก
ไม่ทับจ้ะ ถือบ่ล่ะ ทายไก่บ่ เดี๋ยวนี้
ไปอยู่ในเบื้องเทิงกันเหมือน อืมยุ่งไร ตอนนี้ครับผม นี่ห้อยเหยียบเลยนี่ ห้อยไผ่เหยียบนี่
เอาละ
เขาละเสาเดือน เรียกว่าเหยียบตะพุตะพรือ แนวบุเห็นที่มันอยู่ใต้ใบตอง
แม่นค่ะ
กำลังขืนแซวเลย หมดกระดาษ นี่ครับผม มาขวอีกจุดหนึ่งด้วยครับผม
เห็นอีกแล้ว
อยู่ในหล่องย่างเลยมันกรีดย่าง สาวเดือนกำลังเคลียร์พื้นที่เนาะสาวเดือนเคลียร์พื้นที่กันด้วยครับ ซุ่มโยมพี่น้องเอินซุ่มโยม
นี่ยังกิน
ที่มาของคำว่าซุ่มโยมครับผม
อืมอย่าได้เพิ่มเพิ่มเปิดขึ้นกับแม่เลยเด้อ
แม่เลิศแล้วผม จะเริ่มเคลียร์ก่อนนะครับ พี่น้องเฮ้ยซุ่มโยม นี่เขาเดือนยัง
อืมนี่ อุ้ย
กำลังขึ้นงาม
มุน
งนแล้วครับพี่น้อง
มุน หอดใส่นอนนี่เนาะ ย่างหอดใส่บ่อน มัน
ลอง
เหยียบไปหรอบ่เนาะ
ยาวไปในหล่องมันด้วย
เออ
อ๋อไม่ใช่ โอ้โหไงทอง นี่พี่น้องที่มาของคำว่าซูมยูมครับผม นี่ ผีมันไม่ครับผม นี่มันผีครับผม เงาเลย นั่นนั่นจะเลื่อนเก็บขึ้นเก็บขึ้น
เอาหลุดนะ
นี่ครับจะเลื่อนเคลียร์พื้นที่มันด้วยครับไปเก็บในกันพี่น้อง ครับผม เก็บน้ำกันครับผม เดือนลุยเลย
เป็นอะไร
ซูมยูที่มาของคำว่าซูมยูพี่น้อง ผู้ใดโทรมาเนาะเดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บนึงด้วยครับผม
รับโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง
ลุยต่อครับผม นี่ จะเดินเก็บรัวๆเลยน้อง ปีนตรงท้ายมุมนี่นะเขาเดินเห็นมัดจุดตอกเลย นี่ นี่กำลังงามกำลังงาม กัดกัดหูกัดหูพอฝนมุนหมดแล้วพี่น้องลืมเอาผ้าปิดหนามา
อืมยายดีแหละ
อู้ยุงหลายแห้งยุงหลายแห้งป่านี่ยุงหลายเลยป่าย่าง
พูดบ่
อาวุธมาแล้ว น้องชายบ่ฝน ทำหน้าที่แทนคุณแม่ด้วยครับคุณแม่ไปหาน้องสาวอยู่ชลบุรี
สวยอ่ะ
น้องชายก็ซอยหาเห็ดต่อพี่น้อง เพราะว่าเสาร์เดือนเพิ่งก็ มาหาซอยได้แต่วัน หยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดราชการนะครับเพิ่นจึงมาได้ ของฝนก็ลุยคนเดียว
เข้ามาใกล้ๆอ่ะ
อืม
แม่นอยู่มันบดซุ่มอันนี้กำลัง เป็นหัวงามๆ
นี่ตัดตัดหากด้วยนะครับผม
จ้ะ
ว่าเพิ่นจะเป็นเชือกข้างล่างครับเนาะ
แม่น ขายาว ปานใด หยิบเอาเลยหยิบเอาเลย
ตัวนี้นะครับผม
คนสมาสำนีกับพอดีเนาะไอ้เนาะบ่ต้องเอาขาหน่อยเพิ่น
จำ แมนสมัยก็ดีล้างง่ายน้ำ ขาหน่อยเพื่อได้เป็นเชือกต่อไปนั่น อู้ปวดหน่อย ปวดจิก
ฮะ
ลายเติบเลยเด้อครับผม
นี่เด้
นี่ครับผม ถอดสองหมู นี่ครับผมลุยต่อครับผม
อุ้ยยังกัด เออตามมากัดกันอีกแล้ว
หมดตัวเก่า ดอกดอกนี้ครับ
อู้มุนมืดแหง
อืม ห้อยเขาเหยียบกิน เอาเป็นหยังบ่ครับเอาตัวดีกว่า
โอ้ย
พอปวกตาบอีกแล้วครับผม เหมือนเก็บเลย
อืม
อุ้ยงามครับเนาะ ปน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  อีกดอกนึงครับผม
ดอกยังไง
อืมงามเลยเสียอืม โอ้โหขาใหญ่เนาะ มาต่อครับผมนี่เด้อแถวหาเห็ดครับพี่น้องป่าย่างครับผม อืมหาในป่าย่างด้วยครับ บอกผลว่าพอแล้วครับผมพี่น้อง นี่ นี่เป็นปวกตาบด้วยครับผม อืม โอ้ยเป็นอยากสิพอคนสาไปน้อยนึงนะครับนี่ แต่ได้แกล้งอยู่ด้วยครับผม นี่ดอกจุ่มๆโอ้ยจุ่มใหญ่ๆเลยพี่น้อง มึงสีผุหมดแล้วนี่ปวกที่นี่ ขาขาดเบิด นี่พี่น้อง จุ่มใหญ่ๆเลยครับ อืม โอ้จักดอกนั่นนี่ อุ้ยดอกงามเลยพี่น้องนี่มีแถมพร้อม นี่ครับผม ครับผมนี่มาถึงบ้านแล้วเด้อครับผมผลงานเบาฝนกับสาวเดือนรอบสองเด้อครับผมหลังจากกินข้าวเช้าแล้วเนาะครับผม แต่ก็ไปหาได้แป๊บเดียวเด้อพี่น้อง ฝนตกคือเก่าครับผมมื้อนี้ พอแต่มาช่วงประมาณจะ เที่ยงนี่แหละครับฝนเทคือเก่าครับผม ก็ได้ส่ำนี้แหละครับผมนี่ เสียดายอยู่ถ้าฝนบ่ตกก็อาจสิได้หลายอยู่ครับผม นี่ก็ได้แกงใหญ่ผัดใหญ่แล้วครับผม จังไดก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อครับผม อย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้บ่าวฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยนี่เด้อครับผม คลิปหน้าได้พอกันไหมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ